กลับมาแล้วทุกคน
เล่นกันแล้ว
ฟิลเตอร์น่ารักน่ารักหน่อยชี
เอาเงี้ยวเงี้ยวเงา
เนซังเงโนโตโนโตโตโตเต
วันนี้วันอะไรเนี่ยทำไมตกทั้งวันเลย
ฉันจะเล่นเซิร์ฟสเก็ตก็ไม่ได้เล่น
เดี๋ยวจะเต้นเพลงนี้ก็ได้หรือ
อ๋อ แป๊บนึงนะขอเปิดเพลงก่อนนะคะทุก มาแล้ว ฝนตกค่ะ เมื่อกี้ตอนฝนตกก็คือ ไม่ได้เอาร่มไปแต่ว่าโบใส่หมวกแม่ไม่ได้ใส่หมวกใช่ไหม แล้วก็สะพายกระเป๋าคนละใบ แม่ห่วงกระเป๋ากว่าลูกอะ
ห่วงกระเป๋ากว่าหัว
เออห่วงกว่าหัว
แม่กลัวเป็นหวัดเพราะว่าเดี๋ยวไปกลับไปอาบน้ำ
สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง
คนที่มา
ฮะ
คนข้างบ้าน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าเพื่อนบ้าน ไม่ได้ยินหรอกเราฟังเพลงเสียงดัง เธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ เท่ากันดัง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  เธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ตรงที่เธอเดินทางเพลงนี้ก็น่ารัก สวัสดีครับน้องโบพี่หนึ่งจักรวาลครับสวัสดีค่ะพี่หนึ่งโบ
วายพี่หนึ่งเหรอ
โบสองกาแล็กซี่ค่ะ <laughs> สบายดีนะคะครู
แต่งเพลงให้ร้องหน่อย
<laughs> แม่บอกว่าแต่งเพลงให้ร้องหน่อยค่ะพี่หนึ่ง
ช่วงนี้กำลังอกหัก
ช่วงนี้ก็มาอกหักวาซาน อย่าว่าไป พร้อมกันเธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ จำเนื้อไม่ได้ เมื่อกี้ฟังเพลงนี้อ่ะในเอ่อ ในห้าง
อืม
แล้วก็เลยเออ search เนื้อเลยเพลงนี้น่ารักดี ที่ฉัน <sighs> มาฟังเพลงด้วยกันทุกคน ช่วงนี้อยู่บ้านก็อยู่แต่กับแม่ จะให้แม่ฟังเพลงด้วยก็ไม่ไม่ใช่ฟิล
อืม
มาฟังเพลงกับทุกคนดีกว่า เสมือนว่าเราเป็นดีเจ เพลงนี้ชื่อเพลง ที่เก่า ของมาร์ช ทัชพล แม่จะด่าไหม เธอเธอจำได้หรือเปล่าตรงนี้ทานอะไรถึงได้สวยใช่ไหมคะ
หรอ
คอลลาเจนเมมิราค่ะ เมมิรา Aromatic Nanomolecular Dipeptide นะคะ
จริงๆมันก็ผ่านมาจากโบเมลดาแล้วนะ
เออ เมมิราคือโบเมลดาแหละ ชื่อเพราะดีนะโบชอบ ต้องตั้งได้สิ ดูสิ เธอเธอจำ
อ้าวว้าวว้าว
อ๋อ เนื้ออาจจะไม่ถูก
แต่ทำนองเป๊ะ
And I will always love you, will always love you. โอ้ เอาจริงๆตอนนั้นอะเป็น เป็นอะไรที่ไม่ได้ตั้งตัวอยู่ดี พี่เรียวผู้กำกับเขาก็บอกว่า ร้องเลยตรงเนี้ย มันถือว่าเป็นการซ้อม เหมือนว่าซ้อมร้องให้พี่สาวฟังเลยค่ะ แต่ว่าเอ็กซ์ตร้ามีอยู่แค่สองคน
เอาจริง นอกนั้น
ที่เหลือก็คือ
ประชาชนแถวนั้น
ประชาชนแถวนั้นจริงๆ แล้วเขาก็ตบมือให้นี่ก็แบบ โอ้ย โอ้ยล่วง
เอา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 
เอาเอาเอาแม่แม่ เบรกสิเราอะต้องเบรก เขาเรียกว่าอะไรเกียร์ติดเกียร์ติด
เอาอาจารย์สุนจะชนอีกโอ้พวกมึงเนี่ย ดูหน่อยเวลาจะลงรถเนี่ย
อ่ะ เอาจ้ะเอาจ้ะ ไม่เอาค่ะไม่บ่นนะฮะ
ไม่เมื่อกี้มันอันตรายลงรถเขาไม่ได้ดูข้างเราไม่ชนเขาอยู่แล้ว
แหม ห้ามไม่ทันเลย
นินทลัมปะละดัมบัมบะ
พี่เป็นบ้าเหรอคะ พี่เป็นบ้าแต่ก็บ้ารักเธอนะคะน้อง น้องจะมาว่าพี่ไม่ได้นะคะ เพราะพี่ก็แท้ไปเรื่อย
คน คนที่ว่าคนอื่นเป็นบ้าตัวเองก็ต้องเป็นบ้าเหมือนกัน
ใช่ เพราะว่าคนบ้าดูคนบ้านะคะ
อ้า เป็นคนบ้าน่ะดีแล้วไม่มีทุกข์ไม่มีสุขเอ้ยไม่มีทุกข์มีแต่สุข
ไม่รู้เนื้อไม่ บัมบัมบัม อันแน่ เสียเงินทองไม่ตายแต่ถ้าหามันคงไม่สายดูถ้าเสียเธอไปจะตายดูดคนหัวใจอมละลายยังคิดถึงคำหนึ่งแต่เขา อยากให้เขานั้นมีแต่เราสุขแค่ไหนมาแลกไม่เอาโยนทิ้งเมื่อไรคงเช้าตายทั้งเป็น ช้ำแค่นี้ฉันคงจะทนไม่ได้นะเขาบอกให้พูดใต้หน่อยว่าพรื้พี่บ้าว
อ่อยแรง
ที่นูนฝนตกไหม <laughs> ให้พูดภาษาอีสานหน่อยได้สิให้บอกว่าอีหยังค่ะ แต่ตอนนี้พูดเหนือไม่ได้แล้ว ไม่ได้ฟังนานแล้วมั้งภาษาเหนือ
อืม
ให้อู้ว่าจะได้ อู้บ่ได้ อู้บ่จ้าง
<laughs>
ถึงฉันไหมในตอนที่เธอเหงาอย่างน้อยตอนที่เธอเมาแค่นั้นก็ยังดีเคยคิดถึงฉันไหม ถึงตอนมีเรา เปลี่ยนเพลงดีกว่า อยากฟังเพลง Sun Kiss ชอบมากไอ้เต้า <laughs> เป็นเพลงที่แบบช่วงนี้ฟังบ่อยมากเลยอะ
บัตเตอร์ไฟนะ
Butterfly อะ
<laughs>
ไม่มันชื่อเพลง Sun Kiss แม่
เออ
แบบดวงอาทิตย์แบบ จุ๊บหน่อย Lovely และมี Butterfly มาบินอยู่รายล้อมเธอ มันฉันโชคดี ทำให้ลืมเรื่องรายที่เจอ ฉันฉันโชคดี
ฉันฉันช่างโชคดี ฉันฉันโชค
ดูสิฟังเพลงอ่ะเขินหน้าแดงเลย ต้องคำสาป
และฉันแพ้ทุกคราวเธอสวยโดนแสงสังคิดลงมาอย่าได้อายที่
จะยิ้มมุมปาก
เธอเลี้ยงเราเลี้ยงเวทมนต์หรือเปล่า เธอทำฉันจมด้วยมนต์สะกด ฉันเคยเข้าใจว่า
โลกมันเทา
ตอนนี้มันกลายเป็นดีไปหมด
เลย และมี butterfly ที่บินอยู่ลอยรอบเธอฉันฉันโชคดี มีเธอทำให้ลืมเรื่องราวที่เจอ เธอแชร์แชร์แชร์
และมี butterfly ที่บินอยู่ไปรอบเธอ ฉันช่างโชคดี ที่โลกนี้มีเธอทำให้ลืมเรื่องราวที่เจอนอนฟังเสียงคลื่นที่ซัดฟัง
เพลงไทยที่คิดว่าเป็นเพลงอังกฤษใช่
เราที่
ตอนแรกนึกว่าเป็นเพลงแบบ เกาหลีด้วยซ้ำ
สอนฉันนับมัน เราจะไปบนนั้นในสักวัน
แล้วเพลงภาษาไทยด้วยนะ
What we gonna do tonight อยากให้เธอเดินรำกับฉันได้ไหม
อยากให้เธอเว้ากับฉันได้ไหม
<laughs> ไม่ใช่ว้าวก็พูดนะ
เว้า
ไม่ใช่นะ
จริง จริงอยากให้เธอเว้ากับฉันได้ไหม
แข่งกันจ้องตาแบบ face to face
แข่งกันจนตาสวยสุดเฟ
You make this world a better place ไม่ว่าเธอจะคบกับใคร ในวันที่โลกทำเธอหนักใจ ไม่ว่าจะรู้สึกแย่แค่ไหน ให้เพลงของฉันได้พาเธอหลับไป
มาเขียวอยู่ไสสิหูบ่ล่ะ ไปถามเพิ่นดู มาถามชมพู่เฮ็ดหยัง ทำไมต้องพี่ณเดชน์อ่ะพี่ณเดชน์ทำไมอ่ะ
เด็กก็ไปถามย่าน
<laughs> พี่ณเดชน์ต้องถามพี่ยาย่านะคะถามเราเฮาก็บ่ฮู้ดอก
อืม ก็ถามบักเขียวนะถามได้ บักเขียวก็อยู่กรุงเทพกรุงเทพ
เพลงต่อไปเพลงอะไรคะอันนี้จะเป็น playlist ที่โบแบบชอบ เดี๋ยวมานะครับครับรีบมากลับมาดูนะครับ
มันมืดแล้วหนู
มืดแล้วก็เปิดไฟสิค่ะ
อืม
นี่
พบกับความพ่ายแพ้ ที่วน
เปิดไฟตรงนี้ไม่ช่วยนะคะ ต้องเปิดไฟตรง นี้ ก็ไม่ช่วย
ตอกย้
จะถอยเก้าอี้ก่อนเมื่อกี้เดินหน้าเข้ามาเยอะไป
บนหลังคาด้วย
คน ถ้าต้องการจาก
ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นท้องฟ้าสวยๆเลยอะ
ยอมทน
พรุ่งนี้อะสวยเพราะฝนมันตก
จะเลิกเอาใจไปรักคนที่ไม่รักเรา
อ่าวันนี้ลงเรือก่อนนะคะทุกคนลงเรือก่อน
อ่าข้างหน้าเป็นเรือเอ้ยข้างหน้าเป็นแม่น้ำนะคะทุกคน
อ่าลงเรือกันนะคะรถเรา
วดร้าวเพราะ
นี่นะฮะโอ้โห
รถเราสะเทือนน้ำสะเทือนบกนะคะ
รถเรานี่ขึ้นบกก็ได้ลงน้ำก็ได้
อ่าอันนี้ขึ้นบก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 
อันนี้ขึ้นบกแล้ว อะไรไปเนี่ย
เดี๋ยวจะลงนะสักครู่นะคะ
นี่เพลงนี้ก็ชอบของพี่อิงค์วรันธรเพลงใหม่ของพี่อิงค์วรันธรทุกเพลงโบรักมาก
ชอบค่ะ
ชอบมาก เปิดไฟสว่างสว่างหน่อย
อ๋อลงเรือค่ะปะ ขับเรือไม่ได้นะด่าโดนด่า
และโยนทิ้งมันไปไม่เหลืออะไรเลย ลบทุกรูปที่มีเธอ ลบมันไปทุกข้อความ ลบทุกอย่างที่นึกออก ที่มันเคยเกิดขึ้นระหว่างเราและให้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันไม่มีทางลบใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนถ้ายังเก็บไว้ในหัวใจลบดวงดาวทุกดวงบนฟ้า
ลงเรือลึกลงเลย
ลบดวงดาวที่เคยผ่านมา ลบอะไรก็ตามแต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่การลบไม่ได้ช่วยลืม สาวคนสวยของน้องครับขอรูปไปนะครับขอบคุณครับ ความทรงจำที่เชียร์สุดสาว สวยสุดท้าย สุดท้าย คนจะสวยสวยจริง รูปที่มีเธอ ลบมันไปทุกข้อความเอ้ยเราอยากร้องเพลงพี่นิวจิ๋วอะไม่รู้ว่าเราได้เซฟไว้หรือเปล่า
เพลงใหม่หรือเพลงเก่า
เพลงเก่าอยู่พอสมควรฮะ
เอา ลุยล้างรถล้างช่วงล่าง
กำลังกลับบ้านค่ะทุกคน
เดี๋ยวเรา จากรถเราก็นั่งเรือต่อค่ะ ต้องทน
นี่เพลง
วันนี้ก็สาวแอร์นะลูก
ชื่อเพลงอะไรก็ไม่รู้ ใช
ตอนนี้แอร์ส่องคนเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เป็นเพื่อนของพี่นาวนี่แหละ
เหรอ อ๋อ
ทั้งที่รู้จบไปแล้ว รู้ทั้งรู้ว่าไม่รัก ลิขสิทธิ์ โอ้ยเราไม่ได้ไปแชร์ต่อ หนูแค่ลองเล่นๆ
ใครพูด
มีคนบอกลิขสิทธิ์เด้อ
<laughs>
รู้ทั้งรู้เขาไม่แคร์ ไม่เคยจำไม่เข้าใจเหตุใดจึงรักและฝังใจ ที่เขาทำมันโหดร้าย แต่ตัว
ต้องร้องเนื้อได้ก่อน
ก็ยังทำไม่ได้ เมื่อคำว่ารักมันค้างมันคาในใจและยังหวั่นไหวในใจอยู่ดี บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเป็นคนเจ้าน้ำตา อย่าเสียดายเวลา อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม
พยายามจะตัดใจ ตัดปัญหาให้พ้นไป แต่ก็ทำไม่ได้เลยสักที
ที่เงียบไม่มีอะไรค่ะ เพราะจำเนื้อไม่ได้
คิดถึงเขาอยู่เสมอ
อยากให้เขาอยู่ตรงนี้ แต่ยังคิดทั้งทั้งที่มันไม่มีทาง บอกตัวเองทุกวัน ให้หันไปทางอื่น เวลาที่เขานั้นเข้ามา บอกตัวเองซ้ำๆเลิกทำเป็นคนเจ้าน้ำตา ลมหมดเด้อเพลงนี้นะ อย่าให้เขารู้ว่าเราไม่เปลี่ยนจากเดิม
เพลง Together
เขาบอกว่าคนเจ้าน้ำตาเพลงนี้
มันเขียนว่า Together
มันเป็นอัลบั้มเขา เปลี่ยนเพลงดีกว่า ไม่เปลี่ยนแล้วค่ะ ทุกคน
ถึงบ้านแล้ว
หอดบานแล้วเด้อ บ๊ายบาย บายบาย
พรุ่งนี้มาพอกันไหม